ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอุษณีย์ บินอับดุลลานะคะ จะมาสอนวิธีการใช้งาน Open Chat นะคะ ในแอปพลิเคชัน line ค่ะ ก่อนที่เราจะมารู้จักขั้นตอนการใช้งานนะคะ เรามาทำความรู้จักกับ Open Chat กันก่อนเลยค่ะ Line Open Chat นะคะ คือแชท community ออนไลน์ขนาดใหญ่บนแอป Line ที่กำลังมาแรง รองรับได้สูงสุดถึง 200,000 คนต่อกลุ่มเลยค่ะ สามารถแตกย่อยเป็นกลุ่มย่อยได้มากมาย สูงสุดถึงห้องละ 5,000 คนเลยนะคะ คุณครูสามารถสร้างกลุ่มย่อยเพื่อสื่อสาร หรือแยกเป็นห้องๆนะคะ ได้แก่ห้องเรียนศิลปะนะคะ จะแยกเป็นป.1 ป.2 ป.3 ก็ตามความสะดวกการใช้งานได้เลยค่ะ ค่ะ เรามาเข้าสู่ขั้นตอนการใช้งาน Open Chat กันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Line ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วให้เราค้นหา Open Chat ค่ะ ซึ่งอยู่ตรงนี้ค่ะ รูปร่างหน้าตา Open Chat ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้เรากดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้สังเกต บวกด้านขวาได้เลยนะคะ ให้เรากดเข้าไปปุ่มสีเขียวตรงนี้เลยค่ะ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะคะ เขาก็จะมีให้เราใส่ชื่อนะคะ Open Chat ค่ะ ค่ะ เมื่อใส่ชื่อ Open Chat เสร็จแล้วนะคะ ให้เราใส่คำอธิบายได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อใส่คำอธิบายเสร็จแล้ว ให้เลือกไปที่หมวดหมู่ค่ะ ว่าเราจะเลือกหมวดหมู่อะไรนะคะ ก็จะเลือกไปที่หมวดหมู่การศึกษานะคะ ค่ะ เมื่อเลือกหมวดหมู่เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดตรงนี้เลยค่ะ ต่อไป เมื่อกดต่อไปเสร็จแล้วนะคะ เขาจะมีให้เราใส่รูปโปรไฟล์หรือชื่อเล่นนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็เลือกรูปโปรไฟล์ได้เลยค่ะ ค่ะ เลือกรูปโปรไฟล์เสร็จแล้วนะคะ ให้กดที่เสร็จสิ้นค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของแชท Open Chat ในแอปพลิเคชัน Line ค่ะ แล้วเราก็เลือกเพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของลิงก์หรือ QR code นะคะ เพื่อที่จะส่งให้เพื่อนเรานะคะ ค่ะ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะสำหรับการใช้งานหรือขั้นตอนการใช้งาน Open Chat ในแอปพลิเคชัน Line ค่ะ เพื่อนๆลองไปทำตามกันเลยนะคะ